สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้หลังจากค่ายโตเกียวมิวสิคโพสต์น้องไรอัลจะไปขึ้นบนเวทีด้วยมีแม่ๆสุดตื่นเต้นและดีใจที่น้องจะไปขึ้นเวทีในครั้งนี้มีแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายผมขอนำตัวอย่างความรู้สึกนี้มาให้ชมสักหน่อยนะครับคุณแม่ท่านนี้บอกว่าขนลุกไม่คิดว่าบอสจะเอาน้องมาได้ยายอยู่บ้านมักน้องคักยายมักไรอัลหลานมักโตเกียวคุณแม่ท่านนี้บอกว่ากรี๊ดคุณแม่ท่านนี้บอกว่าไรอัลน้องเขาน่ารักเป็นธรรมชาติดีมากๆน่ารักทุกคนต้องดูและติดตามคุณแม่ท่านนี้บอกว่าป๊าดจริงเหรอคะขอให้น้องมาจริงๆนะคะชอบเสียงน้องร้องเพลงเพราะมากคุณแม่ท่านนี้บอกว่าโอ้ยถูกใจจริงๆค่ะเสียงดีเสียงเพราะมากและน้องก็มี FC เป็นของตัวเองด้วยค่ะคุณแม่ท่านนี้บอกว่าน้องไรอัลชอบมากติดตามตั้งแต่ไมค์หมดหนี้เป็นเด็กน่ารักมากเหมือนผู้ใหญ่บ้านเราเลยและคุณแม่ท่านนี้บอกว่าสุดยอดทำถึงมากบอสเด็กไรอัลร้องเพลงเพราะมากๆขอให้น้องร้องสตริงสักเพลงเสียงโคตรเพราะไรอัลเทพแห่งเสียงจ้าไม่คิดว่าจะทำถึงได้ขนาดนี้เอาระดับตัวท็อปของค่ายยุ้งข้าวมาได้เซอร์ไพรส์มากๆและนี่ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับยังมีอีกเพียบจากข้อความดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่ายังมีคนรักน้องอีกมากมายที่อยู่บนโลกใบนี้และนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับลูกชายแห่งชาติล่าสุด